สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกทริปหนึ่งครับ ยามเย็นๆหลังเขาพระตำหนักทักษิณราชนิเวศครับวันนี้นานแล้วไม่เคยมาที่นี่ พอดีฝนหยุดตกบรรยากาศได้เลยครับ นี่แหละการตกปลามันได้ feel แบบนี้แหละ มีตั้งเสียงนกเสียงเขียดเสียงอะไรร้องทำให้เราเปิดใจสบาย อ้าวเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ จะได้ตัวหรือเปล่าครับ ไปครับ
ไซส์สวยอยู่
มาแล้วครับท่านผู้ชม ไซส์ก็ดูดีนะครับ อ้าวถ่ายรูปก่อนครับ ถือคัน ที่เขียนให้จมคุณลูก ตายพอดี ครับ จบไปอีกวันนึงแล้วครับ ได้ตัวเดียว โหที่สวยๆแต่ว่าปลาไม่มีเลย ไอ้ พวกรุ่นใหม่เขามาแรงไอ้พวกจิ้มอะมาแรงเกิน ปลาหมดเลยอะ แม้แต่ตัวเล็กยังไม่มีเลยอะ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับมืดแล้วสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ